วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประจนปัสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวน เก้าสิบเก้า รูป ประเวณีปีใหม่เมือง จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม ที่ทางเทศบาลนครเชียงรายจัดขึ้น บริเวณแยกสุริวงศ์ถนนธนาลัย โดยมีนายภูวิทย์วรรณพฤกษ์ปลัดเทศบาลนครเชียงราย ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครเชียงราย นายอิทธิพลสุนทรศรีมะ รองปลัดเทศบาลนครเชียงรายข้าราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงราย และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดเชียงราย รวมทั้งชาวเชียงรายร่วมกันทำบุญตักบาตร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ โดยมีพระสงฆ์นำโดยพระรัตนมุนีเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย นำพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต โดยเริ่มตั้งแต่แยกสุริวงศ์จนถึงแยกศาล ถนนธนาลัย รวมระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ทางนี้การทำบุญตักบาตร ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเทศบาลนครเชียงราย ได้มีการตรวจคัดกรองผู้เข้าร่วมทำบุญ และเน้นย้ำทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากเพื่อเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า ก้าวไกลเชียงราย รายงาน